สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซอนน้อง
คิดเรื่องฝนอยู่เลย
oulongxan เนาะมื้อนี้พวกเราพามา516พี่น้องพวกเว้ยบรรยากาศกำลังได้ทุกคน แต่ว่าน้ำมันแห้งแห้งพวกเราซื้อปลาซื้อเดิมมาว่าสิมาเฮ็ดของกินอยู่นี่กินป๊าดฝนตกพี่น้องเอ๋ยพูดนะมาแล้วพุ่น
ดังไฟไฟลุกแล้วกัน
งามขนาด516นี่ขึ้นกับเมืองล้องซานเด้อมองที่อุพาพี่อันแน่ขี่เหือมานะทุกคน ขี่เหือมาพุ่น พุ่นฝนนะยังที่ดังไฟอยู่ว่ะ
ปักแห้งเอามาพุ่นนะยังยังค่อยอยู่นี่นะ
คงสิบ่ได้ดังหรอก
พุ่นเฮามานำกันสามสี่คนห้าคนความบ่ดังดีกว่าคอยไว้พวกเจ้าสิ่งสิอยู่ต่ออยู่ว่ะ
เวลาเบิ่งกันเอาไม้ใส่อันอันเตาจะมาเต็มเลย
โอ้ยเสียดายเด้เนาะ
เสียดายเด้
บรรยากาศกำลังใด
ใครมีเต้นสีขาวๆคือเฮาอันกินดองเขาเนาะคักเลยเนาะ
พอได้เอาไปไปกลางพอได้คามิติน
อืม
บรรยากาศใดขนาดทุกคน
ต้องไปซื้อเต้นนั้นไว้เหือจากอันเนาะ
ซื้อซื้อก็ดีเลยซื้อตัวน้อยนะซื้อตัวฮุบพะนะ
อืม
สี่ขาฮุบเขาอะนะ
คนนี่มันตกบ่ได้ที่
อืม
บ่ต้องเอาใหญ่หลายนะคนยังเสียดายบรรยากาศจะฝนตกบ่หลายติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะคุณเอาแน่เด็ดทั้งเหรอ
อืมเอาบนแดดนั่นปุ่นเนาะ
ตกบ่หลายเนาะ
ไปไปขับรถ
ตีปากไอ้ตัวได้เลยตัวปากก็
กิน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 เนาะ
คนใดได้แต่กินเบียร์แล้วอยู่นี่นะ
สนใจเลยก็คนไปซื้อ
โอ้มันสิมาแหงอยู่กว่านี่
ว่าซิวยากเขาไว้
มาอยู่หันบุญมืดมาพุ่นนะ
อะ
ตอนนี้ค่อยๆอยู่
เนาะ
ห้ามฟ้าห้ามฝนไว้ห้ามกูกินเบียร์ได้อยู่ ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามอะไรก็
เมื่อกี้ยังลมบักเย็นอยู่ฝนมาแล้วอึ้งตึงเลยเนาะ
อืม
ห้ามตาสาวกินเบียร์บ่แห้งบ่ได้
ไปเมื่อลองซาน
มึงแล้วมึงอยู่สถานีอยู่ลองลองเจียงสถานีลองสามตัว ฟ้าอยู่ลองเจียงไอ้ก็ลองสามเลยก็
เมื่อพลม่วง
แม่นแล้ว
เมื่อพลม่วง
ฝนมากินอยู่ฝนม่วงว่ะ
ส่งที่ได้ไปเฮือนนั่นแหละแต่นางลิ้นในอยนึงก่อน
นั่งเอาบรรยากาศก่อน
เนาะมันก็บ่เปียกให้กันดีเลย
เห็นไหม
ไฟก็ไม่กูล่ะ
โอ้ดอกมีน้ำก้อนมานั่งโซ่อยู่นี่หน่อยหนึงก่อนเราจึงไป
อืม
ไปไปไป
ไปไป
พ่อแม่นั่งทำมันยังกูไม่เปียกซ้ำ
กินอยู่จากเปียกนะ
ไฟก็ไม่กูล่ะ
แต่ว่าเขาห้องเปียกๆนะ
ก็ต่อ
บุทึกอยู่นางอีกกองเนี่ยบุทึกยำมันคอยนี่นะเดี๋ยวมันมาแห้งก่อน
เอาละ เปียกตาปิ้งในมองนี่ตา
นะ
อืม
ห้าทุกอันห้าทุกวันเพื่อที่จะยักนั่งอยู่นี่
มีแต่เอาคันหุมมาจับคนละอันแหล้วจับสิอ่าตามตามเออ
ป้าไทเกอร์เทื่อเครื่องบิน
เออ
ป้าเครื่องบินว่าเขียนให้ไอ้ตาลเกอร์บ่ให้ตาลขี่เครื่องบินนำละ
ปุรสิคืนนำ
เออ นี่เริ่มมาแล้วมันเริ่มแห้งแล้ว
เริ่มแห้งแล้วตัวย้อย
มันแมทมันแมทมันแมท
สิไปก็ไปเด้
หิบเอาได้หิบเอาได้ตอนยังบ่แห้งนี่นะ
ไป โอ้ยหาคนลงนึง
มันก็จะห้าเปล่า
แต่นาย
สิเด้อ
ดิ
ชื่อเดียว
เริ่มคิดเรื่องฝนไปเลยนะ
คนยำยำนี่
คือสิแม่นติ
เนาะ
อยู่อยู่นี่คือสิเบื่อกินป่าแล้วเนาะ
มีแต่ไปขายตลาดเลย
เราจะจับมองลงนะ
อ๋อ
เต็มไปแล้ว
ขายขนมแบบว่า
หอบพูดเป็นดิ้นดอนเนาะ
เอาหมองมาลงแล้วก็
แม่น
มามายำพุ่น
ไฟเนาะ
แม่น
เออ
ไปยาก
ก็ไฟแล้วปิ้งปลากินสินะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยคันหมคันหมน้อยคันหมสิบเอ็ด
มายากไปยากมันยานพุ่นพะลุกมาดอก
เนาะไป
อืม
ป้าพากันว่าสิไปเคียมนางคักๆเนาะพัดว่าอัน
โอ้คักแท้คักแท้
ฝนมาก่อนก็เลยว่าได้มากินอยู่เฮือนลี่
มันเอาเจ้ากับหูจักว่ะ
เอาพอว่าลี่ลี่ค่อยกะลี่เอ้ย
เดี๋ยวดีบ่แม่นวะ
เอาบ่เป็นลี่ว่ะ
เอา
ลี่
ดีดีลี่
ลี่
ลี่แหน่เขาก็ฮือกันดิ
ลี อยู่มาตันเป็นหมู่กับบ่ได้นำไผฮู้จักเลยเด้
แม่น
เอิ้นเอานะ
แล้วเขาก็บ่ฮู้เฮาอีกว่าเฮาแม่นผู้เด้อ
อืม
ตาลแนะนำตาล
พี่น้องบ่หมาย เออ พี่น้องให้ยอ พี่น้องบ่ใหม่เหรอ
พี่น้องหรือเป็นลูกผู้เด้อตัวเป็นลูกผู้เด้อ
น้องนะให้บัวนะ
ไอ้หัวหั่นน่ะ
นี่ฮะ
นั่นล่ะ
อันนั้นเป็นแม่ตัวว่ะเอ
นั่นล่ะ
อ
เจ้าเอิ้นหยังเกาะ
เอาก็เอ้ยหัวเอ้ย
เอื้อยวะว้าเจ้ากระเฒ่าเติบเนาะ
เขาเป็นพี่น้องกันแม่แม่เตอร์เขาเป็นพี่น้อง
อ้าว
อย่า
พ่อ
เอ้ยหัวเราก็บ่ได้เท่าเนาะเราก็เป็นน้องแม่ค่อยบอกหลายๆเราเป็นน้องอัน เอ้ยหัวมันเป็นน้องอัน น้องพูดว่าน้องน้องนภัยบัวอีกเนาะ
นั่นล่ะ
เน่
เมืองเราเฮ็ดคักอยู่เด้
อ่า
มืออาชีพอยู่เด้
เอาตัวบ่เป็นเอ้ยอีซันว่ะไอซันว่ะ
เอาน้อง
น้องว่ะเออ
อืมสรุปแล้วก็ยังบ่ฮู้ชื่อกันใช่
สรุปเลยก็
ลดลงดน
ซันไปอยู่สิเด้อล่ะ
อยู่ไทยดิ
เออ
อ่าควันวูดสองระบบเลย
บ่แม่นนั่นเด็กน้อยคนนี้นี่ไปไทยหมดบ่เนาะช่วงนี้เนาะ
อืมอยู่ไทย
อยู่ไทยหมดเนาะ
เอาพวกอยู่ไทยอะ
เอาพ่ออยู่ไทยละเออ นี่ โอ้เฮ็ดเป็นเนาะ
เอากับครั้งแรก
เก่งได้นี่ครั้งแรกป้าคันครั้งแรกได้ซ้ำนี่เอ้ยว่าเก่งแฮงได้นี่
ว่าหนังครั้งแรกเลยเนี่ย
เอออยู่ข้างเออ
ข้างคน
อ่า
อืมตัวมีจักคนไอ้น้องมีสองคน
สองคน
เออ
ไปเคยบุญ
แต่กี้ก็คือสิได้ไปโพนม่วงตลอดเลยเนาะ
อ่ากลับไปอยู่พุ่น
แม่นบ่
ตามนั้นไม่ต่างเอาหมดละหมอมันคือว่าหญิงครับ
อืม
มาอยู่ไอ้
เมียตัวก็ไม่ไทยบ้านนี่วะ
เมียเขาอยู่สวรรณเขต
โอ้ คือไปได้ไกลแท้
เราอยู่ใกล้จะไม่พิษกันมาเมื่อบ้าน
เออเนาะ
เอาอยู่ไกลแล้ว
ไกลๆได้หน่อยนึงจังบ่ได้เมื่อ อันนี้ที่อันเดกินอันปลาตัวนี้ปลาเพียนี่
ก้อยเหรอ
ก้อยว่ะ โอ้ก้อยเนาะ
อ๋ออยู่ไกล
แล้วกลางมาให้ได้ต้มส้ม
อยู่
กับหัวมันเนาะ
ไกลจ้าง
มีคนไป
เดี๋ยวจะน้อยเอ้ยปิ้งนะกะล้างผัก
จ้างคิดอย่างนี้เด้อ
ตัวย่อยนี้
เอา เอาไปที่นอนของเขานะ
เดี๋ยวที่กินพันเปล่าอันนั้นเป็นไงฮัลโหลว่าไง
มาแต่ซีนเนาะ โอ้ยแซ่บเด้อ กินกับข้าวนะมีนาเนาะ
เออทันแล้วก็มา
อ้าเนื้องามขนาด
อืม
เฮ็ดอันนี้อยู่นี่เฮ็ดอันน่ะก้อยปลาเพียอยู่นี่กับปิ้งปลานิลพันปลาเลย
สุกขึ้นอยู่อะ
มาได้ผู้สาวสามหา
อ่า
เออผู้สาวถามหาอยู่
อยู่สองสามคนนะ
อันนี้เป็นบ้านนามอนจะห่างจากอ่าตัวล่องซานประมาณ
เดี๋ยวนี้เฝ้าโทรเฝ้าวางกันนะเป็นใส่เขาวะลุก
สามสิบปลายลักนี่แหละ บ้านนี้เป็นคนลาวลุ่มมันกันเนาะ
ลงแล้วอยู่บ้านเนาะ
มงบ่มีโอเนาะ
ตายวะ
นี่
คิดว่าเราเครียด
มีมงก็มีวะ
พูดมาครับส่ง
เอออยู่ลุ่มพุ่นเนาะ
ไปอีกนั่นเลย
อยู่โซกพุ่น นี่ปลาเพียเฮาซื้อโลหนึงหกสิบพันกีบหกสิบพันกีบโลละบ่ฮอดร้อยบาทซับอยู่พี่ฮันมันอยู่ติดน้ำงืมในอันเดอกระทึกปลากระทึก มามื้อนี้เฮามาได้มาห้าหนึ่งหกเนาะ
ปิ้งปลาอย่างนี้ปลาอย่างนี้ครับ
ปลานิลตัวตน
ปลานิน
ง่ายแท้ ปลากระสั่งที่
บอกกับป่าธรรมชาติเลยเนาะ
บ่ปลาธรรมชาติแหละโอ้ใหญ่กว่านี้ก็มีเลยมื้อนั้นได้ซื้อใหญ่กว่านี้อีกตน
ในป่าธรรมชาติเลยนี่
บอกว่าปลากระสั่งมา
ว่าปลากระสังกระดำเลยเนาะดำคือมึงขนาด
บ่ อืม
ตีป้าตัดเลยตัดเลยตัดเราได้คำ
สิเตะสิเตะแต่ปากกันเด้อ
ขออภัยเด้อ หน้าอันน้องไซหน้าตาล่ออยู่แต่ปากบ่มวน
อืม
เรื่องโคตรเลยเหมือนร่างไม้ได้ฟังเรื่อง
นอกจากบ่ม่วนแล้วเข้าใจว่ะ
หน้ากล้องสิ
เอื้อแฮงโหดเนาะ
เออร่างร่างใหม่ฟังว่าเลย
อืม
บ่เป็นนำเฉพาะที่ทันมาเด้อคนอื่นก็เว้าดีนำอยู่
บ่ดอก
อ้าว อันนี้ก็ได้
เห็นหลายเทื่อละ
เอาเอเดี๋ยวเพิ่มเงินได้
เออบ่เมื่อบ่เมื่อตัว
เออข่อยขับเมื่อก็ได้นะ
โอ้ยไผสิกระเจะอยู่นำข่อยเพิ่นสิขับเมื่อจังไดมีแต่เจ้าเลยไปอยู่นี่ล่ะข่อยสิเมื่อไปนอน
บ่ได้ยากได้เงินก็มี
ไปเซาวันพักนอนน่ะ
เออ มื้ออื่นก็ขี่รถคิวมาแต่เช้า
มีเท่าใด อ๋อๆเดี๋ยวปิ้งเนาะทุกคนเนาะปิ้งปลาเอามาพันปลาแล้วก็
ปิ้งปลาก่อน เฮ็ดเจียวเจียวไข่เนาะ
สิเฮ็ดก้อยเฮ็ดเพี้ยฮะ
ค่อยเฮ็ดเจียวไข่พัน
มันบ่เข้าน่ะข่อยเว้าแท้เด้อันพันปลาน่ะ
ย่าเจ้าบุเข้ามาย่าเจ้าค่อยกิน
เออเจ้าสิเฮ็ดก็เฮ็ดแต่ข่อยข่อยว่า
โอเค
แต่ข่อยว่ามันบ่เข้า
โอเค
แค่เด็กได้ตุ่มค่อยๆนอน
พู้นเบิ่งเบิ่งเราแลเบิ่งเราแลพุ่น
แค่เด็กอะไรนะ
มีบ่มีไข่อยู่บ่ปลานี่บ่มีเนาะ
ใช่ป่ะอันนี้
อู้มีก็
บ่มีว่ะ
มีน้อยนึง
แกงบ่นี่ อันนี้นะ
อืม
แต่มันคมไข่ เนาะแกงเนาะ
ขมว่ะ
กระดูกดูกนะแกงเนาะดูกเนาะ
ส้มๆเออ
เออเอาหม้อไปพุ่นเลย
แล้วแต่เด้อ
เอาน้ำบ่มาว่ะ
เอาเปิดก่อนเดี๋ยว
เพื่อเปิดระบบมา
พอได้อยู่เนาะซีน เอาไปหาก็ได้เหรอปลานี่ได้สิวะ
เอาลาย
หลายวะโอ้ไปตายจากไปก็ตันมื้อหน้าเนาะ
อันนี้ก็เซียนหาปลาแล้ววันนี้อืม
ว่า อันได้ได้ได้ไปซิดเบ็ดอยู่วะซิดเบ็ดบ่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 ทันกินวะ <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสมาสิได้ไป ไปน้ำเพิ่นอยู่ไปน้ำลีอยู่เนาะมีโอกาสก่อนลีก็มีเหืออีกว่า
นี่ก็
อ่าครบเซตเลย
ในบ้านนี่มีเหงื่อหมดตี้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิย้ายไปอยู่ห้าหนึ่งหกนำ
เพิ่นเล่นเออคิวเด้
เดี๋ยวสิย้ายไปอยู่ห้าหนึ่งหกนำ
โอ้ปลากำลังเป็นตะกิน โตใหญ่เป็นแต่แซ่บขนาด
เข้าเราทีหลัง
โตใหญ่ใหญ่เลยนี่
เขียนต้นตาลตัวตรงนี้แล้วก็เก้าสองแปดศูนย์
บรรยากาศบ้านนามอนก็คล้ายๆบ้านน้องอู้หั่นแหละทุกคนคล้ายๆแบบบ้านโพนม่วงที่อยู่ทางนอกค่ะนะเออที่อยู่ข้างใน นี่ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะมื้อนี้เรามานำกันห้าห้าคน มานำต้นตาลมีนาห่ำต้นโต้ยอู้เนาะทุกคนเนาะนี่
ห้ามกินเราตำมงชื่อมันเลย
เออเอาไหมเอาโคกนึงเด้อ ไปซื้อมักนาวพอดีมื้อนี้เฮามาเฮือนลี่เนาะทุกคนเนาะเป็นหมู่ของต้นตาลทุกคนแท้จริงแล้วก็ฮู้จักกันหมดนะทุกคนบ่บอกบอกซื้อพ่อซื้อแม่จังฮู้เนาะมื้อนี้เอารถอีเก่งน้อยมา บรรยากาศก็งามงามเลยอ้อมหอบนี่คือ มีตั้งแต่น้ำงืมหมดเลยได้นี่นะบ้านเงียบเงียบเงียบดี ปิ้งปลามื้อนี้เอาเฮ็ดปิ้งเฮ็ดพันปลากินแล้วก็ตำบักหุ่งแล้วก็ก้อยปลาแกงปลาเนาะมีแต่อาหารตัวย่อยมากหมดเลย
แม่นแล้ว
ของโปรดตัวย่อยหมดเลย
พันป่ามักอยู่พันป่าลาบก้อยแล้วบับ
นี่ อันนี้เพิ่นซอยอันปลาสิเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบ เออกินกับข้าวบักแซ่บๆก่อนนี่จักหน่อยเดี๋ยวสิค้างหม้ออันต้มต้มเฮ็ดเป็นแกงส้มเนาะเฮาเสื้อส้มมาเด้อมีมีส้มป้อยส้มพอดีอันนี้ว่าบ่มีวะบ่มีเนาะ
นี่คือ
เสื้อมักเล่นเสื้ออันนั้นไปซั่นละเนาะ
โอเคโอเค
ถ้ามีส้มพอดีแม่คักพอดีคักเลยอืมมื้อนี้ลี่เฮ็ดให้กินเด้อมื้อนี้เด้อ
มีคลินิกบ่ รุ่นรุ่นใดนะนี่
เอ้ยเออหากะปีนเมื่อกี้ย่า
นี่ นี่หาเงินจากร้อยล้านเลยเราเปิดให้มารุ่นสองสาขาแล้ว
สิต้มปลาต้มแบบว่าแกงปลาต้มปลาแบบว่าบ่ได้ใส่ส้มป่อยบ่ได้ใส่เด้อแต่ว่าเราสิใส่เป็นแบบมักเล่นก็มีส่ำนี้ แล้วก็สิใส่มะนาวแทนเด้อปานนั้นมันสิสุกก็จั่งสิเอามะนาวใส่ปรุงเพิ่ม
แต่น้อยน้อย
นี่เอาปลาเพียที่เราอันนั้นหั้น
ว่ามันนั่งอยู่อย่างน้อย
เอาปลาต้มลงไป นี่
ใช่
เอามาคั่นน้ำมะนาวเมื่อกี้ใส่มะนาวไปละ
เดียวเดียวอะตัวพุ่งตายเลย
เฮ็ดสุกว่ะ
ประเทศที่สามคือแบบเดียว
เออเอาตามกูมากูเลยเก็บสุก
ตามผู้มักเนาะ สุกดิบก็ได้เนาะ
อืม
ยอดตลอด
เมื่อกี้นี่เอามะนาวลงไปอันเดี๋ยวไว้ไทยให้เบิ่งกับห้อมมาเด้อ
ลง
แต่มันบ่ส้มปานเด้อเด้อ
หยัง
พอแก้คัดได้อยู่นะมีนาเนาะ
ปรุงแล้วไหม
อืมน้ำลาย
ปรุงแล้วไหม
มีใบส้มไม่ใส่นะคะแล้วเนาะ
เนาะส้มพอ
เอออูมากันไหมอู
อืมกินได้บ่รอ
ซีม อืมได้
ยังบ่ได้เสิร์ฟเฮ็ดได้นี่รอ
อืมซีเบิ่งสิ
ต้นตาลนี่ไส้โหดแท้ค่ะว่ะ
นี่เราจับน้ำป่ามาอยู่หั่น
จางเหรอ อืมว่ากูซื้อจะเป็นนัว บานะบอกกูซีมสิเนาะ
เออเป็นนัวโลกซีมา
โอ้ซีดมามันรัวเลย
บ่เสิร์ฟเผ็ดว่ะมันค่อยเสิร์ฟเนาะเขาครัวเสิร์ฟก่อนก็เป็นแต่แซ่บบ่ได้หิวข้าวเด้นี่
ใช่แล้ว ครอบครัว ก็ได้ตำอยู่อะ
อืม
บ่ครัวเลย
ตาลตายให้ตาลเคี้ยวแมวมึงตาล
อิจฉาแค่เมียงเงินนี่
ตาเคี้ยวแมวแกตาลเอ้ยอืมอืมเอาไปคั่วแล้วก็สิมาคนใส่กับผักแล้วก็กิน
อืมสิดิบกระดิบไปสิขวดขวดเด้อ
อืม แต่โย้ยนี่ขอกินพันปลาเด้อ
เดี๋ยวสิกินพันปลาโอ้อาจารย์ใส่ป่าก่อน
การได้รำเมรัยต่างวงกับเพื่อนหูใจ
อะเอาเลย เพื่อนใส่บ่มีเพื่อนมึงจะคนอยู่นี่
สิอาจัง
อืม
นี
โอ้คักอยู่เว้ย่
มองดูมองดูมองดู
โอ้ฟังแต่งท่าพักเลย
อ่าหอม
ท่างามเว้ย
เปลี่ยนเปลี่ยน
นี่ไป
เปลี่ยนรู้เปลี่ยนแตกอีก
แกงปลาอู้เฮ็ด
โตแกเข้าเรือ
แล้วก็พันปลา แล้วก็มีลาบปลา เอาตัวเสื้อลงให้ดู
มาเด้อมาเด้อกิน
เสื้อขอขาด
อืม
กินข้าว
เสื้อหัวขาด
กินข้าวข้าวแรงซะข้าวสวยเนาะ
เอาเอาถ้วยนี่เออเอาเสื้อน้ำเจียวเอามาไหมเอาเอาน้ำเจียวมาเสื้อเออเอาน้ำเจียวนางวีมาเสื้อ
นี่หรอ ไอ้ตัวไอ้น้ำเจียว
อันนี้ก็ปานยูทูบเบอร์เนาะที่จริงหมูแม่นเดี๋ยวได้ถ่ายลงสตอรี่บ่ได้เงินได้คำมันเด้อ
ปลา
อืมนี่กูถ่ายน้ำลงพร้อมนะ
ต้องเงินแหละ
เจียวนางวี เจียวพันปลาไอ้นี่
เอาไปเอาถ้วยอีกอันหนึง
เออเอาถ้วยอีกอันหนึงอะเอาไว้นี่ตัวแปลงเขาเด้
แต่หยัง
แปลงอันนี้เอาวางไว้นี่
อันนี้ต้องได้ตัดเครื่องไปใช้ทางนั้นอีกบ่
โอ้ครับครับ
แม่นแบ่งไหม
ครับ
บ่แบ่งได้บ่
แบ่ง
ตักเอาบัวตักอะไรบ่บ่บ่ไงตัว
เนาะ
ยื้อเอายื้อตักบัวตักเอาได้ตัวใหญ่
อืม อ่าต้นตาลนี่สิกินดิบต้นตาลนี่เอ้ยอูสิกินสุก
ครัวเอา
อืมอืมอืมน่าแซ่บเนาะ มาลงมือ ใส่ตัวจะว่าจะกินดิบได้จะกินดิบได้บ่
อืมเพื่อไปนั่งทางบนเพื่อนบุกินดิบ
กินได้
เอาขันเอาตั้งลงไป
ตันหอมเอาไล่ในนึงใช้พอ
ตั้งเออตั้งลงไปก็ได้เดี๋ยว
นี่ตัวโยยใส่หอมอยู่เฮ็ดหอมเผ็ด
เนี่ย
ไม่หัวบุเกียวมือบุเกียว
ๆอืม
อย่าว่าบ่ฮู้
กันหรอ
กินแล้วไม่กับที่ไปห้าพระเท่านั้นทุกขัง
บ่ยินเด้อเขาผ่อนมานอน
อืม
ส่งไป
อ๋อ
เล่นคิวมาสบายจะกินข้าว
อ๋ออ๋อ
ไปซ่ เอาให้เอาเดี๋ยวไป
พัน
ได้อยู่อู
พันไหมโอ้คำตัว
เจ้าบ่น่าเสื้อแก่งเจ้าแซ่บอู
ฮะ แกงค่อยแซ่บ
อืม
นางไม่มีนะนั่งตัวนี้เลยร้านนั่งตัวนี้เลย
คือว่าอะไรเนาะข้าวสวยมากินตอนนี้เนาะ
เออ นี่
ข้าวเสียงเมียง
โอ้อย่าว่าเขาเสียงเมียงเด้อเฮงปานนี้บ่แม่นเขาเสียงเมียงละตี้
เสียงหยัง
มาดิ
แค่กินก้อนล่ะ
อืมไม่ผ่านมาป่านี่เนาะ
แซ่บเด้อปลาเพียน่ะ
อืมป่าเสียเว้ย
อืม
มาเลยเนาะ
ไป
เออเหนียวมะ
เออเอานะ
แพทองบ่เมื่อยบ่
อืมเอาละเด้อวันนี้เด้
เอาดูพันมึงดู
อ ตัวบ่ท่าละเด้อ
มีนาลองพันอันนี้ไหมมีนา
ตัวนี้มา ได้ฮอตสี่ห้าเดือนไปเสร็จแล้วเอาไข่แล้ว
พันย่อไม่แซ่บก็ เออ
อืม
ตรงนี้ยังแพ้ท้องอยู่อะ
ตัวนี้ยังแพทองอยู่
พาเดี๋ยวกินเนอะเอสอันเดียวแล้วก็พาเดี๋ยวเอสเดี๋ยวเต้นกิน
โดย
เอาที่ไปคนก่อนผู้เฒ่านั้นลูกเล่นคิวมาสักพักผู้หันได้กินข้าว
เอาย่อมาพันเอา
กินข้าว
แซ่บ
บ่ส่วนเรามากินนี่ล่ะก็แล้วซั่น
พัดขาลานนอนที่ตู้ฮะ
ได้เร็วมีนา
แหน
เดี๋ยวมันทักอันนั้นเองนะ
ก็แบ่งไปเอ้ย
นี่เกี่ยวไปนี่ค่ะ
เออ
อืม
กินละเนื้อผ่าเดี๋ยวกินอยู่นี่เนอะ
โดย
โดย
อันมีอันเดียวแล้วผ่าเดี๋ยวเอสเดี๋ยวเต้นกินผู้หันกลับกะ
อืม
เอาไปดิ
บุจะกลับกับบุข้าวกลับ นอนที่ก้อน
อ่า
มือหน้าจะมือหน้า
อืม
แซ่บบ่ตัว
ครับอันนี้
ตัวหิวข้าวตี้
คักอาลีบอก
อืม
อาลีคักอาลี
อ่อนยอบ
ป่านี่ขึ้นอยู่ไว้ตัวป่านี่
มีหกไก่ป่ะ
ไฟสุกแล้ว
ทุกโพด
โอ้บุกาเลย
กรอบนอกนุ่มใน
ความบอกบู
เออหัวต้นก็มักก็ตามันก็มัก
อืมมักเมื่อเลย
ซีนั่นเดี๋ยวมันก็มักบักต้นนะ
อืมมักเมื่อเลยกูนี่
อืม
คือแม่กับบักอันบักเลยก็ก็มึงมาตายแม่เพื่อก็
อะฮัม
ไอ้ห้ามเนาะ
ไอ้ห่า
แม่คำไปตามป่าไอ้ห้ามเลย
เออ
อันนี้แม่เขามากป่านี่แม่เขามากไอ้ห้ามหรือว่าเออแม่มากแม่ก็ต้องสแต็ก
ว่าว่าติดมือ
อืมแซ่บ
เอาอย่างมาถึง
โอ้มึงจะกินข้าวเหนียวอะ
นี่มันก็อ่อนแล้วดิ
อืมอ่อน
ฟังของผม
ขอเอาใส่ก่อน
โอ้เสี่ยวมึงนี่บ่มาแท้ๆเนาะ
ตัว
ปั๊บปั๊บปั๊บ
แซ่บขนาด
มันล็อกแรกคือเราแรกบุเสียเจอเราแล้ว
โอ้ยอืม
เพื่อเลยตอนยุ่มเนี่ยเลยนะ
นั่นน่ะก็บ่เสื้อตะกูละมึงหั่น
พันเลยมีนา อืมแซ่บแฮง
อืม
อืมเสือรอนี่มักก้อยป่าเสือรอนี่
ลูกไผ่เมียสปาคือไผ่เมียแล้วเป็นเนาะ
ฮะ
ได้แล้วในบักไล่มัน
ไปก็
ปลาคึง
ลูกไผ่ใด
ลูกไผ่เท่านั้น
ลูกไพลาสามเดือนต้องมาเลิกกัน
มักปลาหรือมักซีน
หืม
กับปลาเค็ง
บักป่ายแล้วอยู่ที่มึงเชื่อ
แซ่บเนาะซีนให้มากินเนาะ
ไปไว้
ฟังกับบ่ได้
อยู่แต่ก่อนมากินซีสวรรค์ได้แต่ก่อนนะ
โอ้แม่บอกต้นกินเดี๋ยวบอกซีวิวได้กิน แซ่บขนาดเลยสีมึงดูแกงมันพอเป็นไปได้บ่มันบ่มีส้มป้อยเซอร์กับมีส้มป้อยเซอร์แห้งแซ่บๆเลยปลาเพียนะ
แซ่บอยู่
มันมันจุ่มมาเป็นเลย
จุ่มแล้วมันก็อ้อนเอง
เอาเมื่อกี้
พอแล้วอืม
แซ่บป่ะ
เมื่อกี้คือบ่เย็นแล้วบ่เย็นคือบ่เย็นแถวน้ำ
พอแล้ว
เอาเอ้ยไปเอาน้ำมันมา
แม่หมายคุณพ่อปกติ
เออ นี่
ถึงมากอ่อน
อันสิพันแบบนี้เลย
เดี๋ยวมันอ่อนเองความปาก
บ่เดียวอ่อนเนี่ย
ปากก็เลยยับ
เทียบใจตอนนี้มันใส่เครื่องอะ
นี่เห็นอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
กินนี่กินกินแล้วป่ะนี่
อืม
มันไม่ยังเหรอ
ตักอันนั้นคือเดี๋ยวมันอ่อนเอง
เอาย่อนี่อันที่เขาเจ้าพันน่ะนี่
เฮ็ดแนว
เฮ็ดแหนมย่อข่าวเด้
ย่อข่าวเหรอเฮ้ย มันกวนอันนี้ตัวมันเนาะ
บอบันกวนไม่เขาเฮ็ดต่างหากกับโมแปงพุ่น
คนละอันเนาะ
ทำแน่นอน
นี่
โอเวอร์เรนเจอร์ว่ะ
คุณใส่นั่นยังมาใส่ผักกะหล่ำอยู่
แม่ละตั้งตั้งห้วยน้อยคำนี้
อืม
เอาว่าอันนี้อะ
ตับลาบ เออ เอาเอ้ยเสียบ
แบ่งไปพูดเลย
อ๋อป้าอะไรนี่ตักเจียวใส่ก่อน
โอ้ขอบคุณกับมีผู้ซอกขอบคุณหาเนาะ
ป้ากับข้าวปุ้นก็อยู่กลางหัน
เออเป็นว่าตากูได้นั่นนะ
ตาบ่ได้หรอ
ตากูนี่นะ
อ้อนแล้วเหรอ
เบื้องซ้ายเบื้องขวาเคมีติ๊กหมดเลย
นี่
ลองคอ
ป้าพุ่นน่ะ
เลยเอา
มันอ้อนดีกันมั้ย
อะไร
นี่
บอยป่ะ
น้ำน้ำบุคคาเหรอ
ดูจับดู
ได้แล้วกินรถ
มันบ่ได้ให้มันอ่อนก่อนนี่
มันอ่อนอ่อนยำยับอยู่นะ
ให้มันอ่อนยอบๆเลย
น้ำมันก็ขึ้นเลย
ยากเนาะขาโคแล้วครับคือเป็นขาโคแล้วเนาะตายครับครับครับปากเพียนเนาะ
อืม อ่อนแซ่บ
ข้าเองวะรีบไปข้าเองวะ
ข้างก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวกินเนอะซื้อเมื่อกี้เลยจ้ะนะ
อะเขาก็ไปซื้อมาเมื่อกี้ดิ
นี่นะ
ว่า
ไปข้างก่อนค่ะเดี๋ยวกินแล้วเนอะ
โดยโดย
มีอันเดียวบ่มีอันนั้นละโซเอา
มันจะตลาดมีหัวหาแล้ว
ได้เลยไปจำห้าเอาแต่ว่าของสี่ตัว
พากันกินข้าวแล้วแล้วก็พวกนี้ก็พากันกินน้ำเก๊กฮวยจนว่า
ให้กินบ้าวะ
มาตั้งแต่จักโมงวะจนตอนนี้
ใส่ให้ป้ายสี
สิบห้าเออสิบเจ็ดโมงห้าสิบหกนาทีจะสิบหกโมงละ
ต้นปิดบลูทูธต้น
เดินทางกลับล่องซานบันนี้ทุกคน
บูเด้อไปเสื่อม
เสียมนะนะไอสัตว์นั่นนี่นะสัตว์นั่นนี่นะ
ซัดมา
เออ
ซัดเฮาซัด
สัตว์นี่แหละ
มีมีนากับอู้นอนจนเมื่อยนอนค่ะ
นอนนอนจนตื่นจนเมื่อยนอนก็ยังไม่เศร้า
เอาพี่แล้วพี่แล้วพี่แล้ว
เออ
เอาก็นอนจนตาโป้เอาก็ได้
เออตาโปกลอกกันเลย
เขาเสื้อเองตัวเนาะพ่อเสื้อเองเนาะ
แม่แล้วตัวหูตีนมันใหญ่บ่วันรถมันใหญ่บ่
เอ้า
อะไร
กูบ่เห็นวะ
แปดเย็นซัดครับ
บลูทูธคือบ่เห็นวะ
เออโบฟ้าวโบฟ้าวฟัง
บ่เฝ้าอยู่ไหนบ่เฝ้ากับเมื่อตัวสัญญาณมีแต่อยู่นี่นะ
โย่
ฟังฟัง
เอาเอาตามตามตาม
ตาขึ้นเสียงกับมาอุปราชลูกสาวอุปราชเลยกลางขึ้นเสียงกับลูกสาวอุปราชเลย
ไป ตามรถนี่ เอาดีๆตัวกูถ่ายคลิปอยู่ตัวไหนเอาดีๆเด้
ที่มาห้าแล้วที่
ก็มาก็ถือกันดิ
คลิปนี้นะ บ่มีอันสาระสาเลออันเลย
โอ้ยเอาอย่างสาระมันบ่มีสาระตั้งแต่แรกตั้งแต่ตั้ง
โอ้ยต้นนะครับเว้ย
ตั้งแต่ตั้งซองหมดแล้ว
อยากได้สาระไปเบิ่งอยู่ Google เด้อ
โอ้มีตักซองแล้ว
ว่ามีอยู่เขายังมาถามว่าพักสะอ้อนมันอะไรอยู่
โอ้โหมีแต่เดียวละไปเออยกยกเองอยู่
อืมโอ้เบิ่งดูอากาศทางนอกเป็นอะไรวะ
โอ้แบบคักหน่อยครับเนาะธรรมชาติเนาะ
โอ้เอาอยู่เด้
เอามา
อืม
ว่าเลยบ้าน
โอ้โห
อากาศทางนอก
เฮาบ่บ้านเฮา
ต้องการแล้วก่อนต้องการข้างธรรมศาสตร์โอ้สงสัยอยากอยากกลับเข้าสู่ธรรมศาสตร์เลยคุณตาล
อันนี้แม่นอันนี้ก็อยู่ในโครงเขตอันเมืองล้องชานแขวงไชสมบูรณ์เด้อทุกคนเด้อ
อ๋อคิวของคิวขึ้นลาว
อันนี้อยู่โครงเขตเมืองล้องชานแขวงไชสมบูรณ์แต่ว่า
เอาแล้ว
ตัวยิบไอตัวยิบงัวตาเลยตา
จะห่าง จะห่างจากตัวเมืองประมาณ 30 กว่ากิโล
ขี่งัวดิ
เออ
30 กว่ากิโลแล้วก็สิมีอันมีประมาณ 7 หมู่บ้าน มีอีกหมู่บ้านตัวหนึ่งจะอยู่กลางดอนเลย เขาเอิ้นบ้านดอนสัมพันธ์เนาะทุกคนเนาะ
เขาการเดียวยากการเดียวยาก
เขาเอิ้นบ้านดอนสัมพันธ์
ข้าวนี่
โย่เด็กมันคำใส่
ครับซ้าย
น้องผมตายอะ
โอ้
เห็นแต่บักเกอร์กับบักกันอะเบอร์ดี้เนาะ
อืม
ฟาดเอารุ่นพ่อรุ่นพ่อใส่
เอาแต่สิเว้าสุด
รุ่นพ่อ
คำบ่พอเนื้อนี่
โอ้คำ
คำแท้
บ่เหลือนะ อีกจะหกหนึ่งเนาะตอนเนาะ
รถรถไอ้ต้นไอ้ต้น
เออบ่ได้เมาหมดนั้น
โย่เกียร์เลย
เสียเลย
อ๋อตัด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 
เอ้าคือบ่ซื้อเหรอ
เออตะระตะระ
คือบ่ให้เอาเบอร์คือบ่ซื้ออยู่พุ่นเหรอ
ซื้อเสียมึง
เออ
เอาตลาดดี
ตาเสียมึง
ลาดเลย
ตลาดบ้านเฮาดี
ตัวอยู่ดู
โอ้พวกมึงคำดิบ่
โอ้ บ้าวะเออ
เอาคือบ่ให้ติ๊กซื้อมา
จ้าเขาเลิกเบรกหมู่กับมือเขาจะไปเอาปลาที่
ก็บ่กินแล้วก็แล้วแถม
นี่เลิกกันดิหกโมงแล้วนี่
บ่ไอ้คำไอ้คำไอ้คำเราเข้าใจว่าความมักกัน
เออความหักความหัก
โอ้ตายแล้ว
ความมักอ่า
ความหักที่ในคนตาบอด
ว่าไอ้ตัวคุณนึงแล้วคนตาบอดเลยแต่บูเด้อ
โอ้เสานี่ปาโป้อยู่นี่
ตาบ่เห็นเลยบ่เห็นตาบอดเลย
เขาปิดให้อยู่เลย
เอาพูดแต่ว่าไอ้ตัวเรานะแต่มือเดียวอันเราตายไว้คิดกันเลยว่า
โอ้เขาเขาเจ้ากันแยกดีเนาะมองไข่ใกล้ไว้มองไข่ใกล้เป็นโซนเป็นโซน
อ๋อเป็นใครเป็นใครเป็นกันนำกันแล้ว
เอาไปซื้อได้อบ่ลงเด้อ
นะ
เออกูเดี๋ยวไปซื้อเอง
เออไปซื้อหักลงไปเด้อ
ซื้อซื้อไหมเขา
มีผักห่มเหรอผักห่มน้ำ
ผักโขมผักบงผักกะหล่ำนะ
เอาเฮ็ดเด้อเด้อ
ผมพอกง
เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเดินได้ไหม
เฮ็ดเฮ็ด
เบิ่งตลาดทุกคนนี่
แล้วเจด้วยจ้า
เมื่อกี้เขาเมื่อกี้นี่เขามาย่างละ
ลองดูไหม
เบิ่งในคลิปอันนั้นมองลงไป โอ้คุณงามขนาดไข่เป็ดไข่ไก่ไล่เลย ว้าววิวงามขนาดเนาะคันว่ามาได้อันเรียกอยู่นี่ละเที่ยวไปเที่ยวมาจากจากอันเฮือนน้องอู้มานี่นี่ประมาณสาวกว่ากิโลทุกคนบ่ฮอดสามสิบเพราะว่าคันว่าสามสิบนี่ต้องมันมาจากบ้านพุนเล่าพุ่นอันนี้ประมาณสาวปลายกิโล เส้นทางกับเป็นประมาณนี้แหละ เป็นประมาณนี้จนฮอดบ้านน้องอู้เลย
ว่าสาวไปบ่ตาเนี่ย
เส้นทางคือเส้นทางดีเลยเด้อ
ตายที่ว่าเนาะ
แล้วก็คันว่ามาเขตนี้ฮั่นละแม่น
เอาไป
เฮายังสิมีแบบถ่ายคลิปหลายบ่อนอยู่เนาะตัวย่อยเนาะถ่ายคลิปแบบว่าบ่อนที่เป็นดอนอะนะเออเฮา
เฮาว่ะ โอ้ยข่อยมาคนเดียวว่ะ
บ่เจ้า
เจ้าอยู่โรงซานข่อยมาพี่
โอ้ยสาธุจะมาใดนะมาโลด
เดี๋ยวมาหาเล็กหาน้อยอยู่พี่
เออตาย
หากินเบียร์เล็กกินน้อยอยู่พี่
อืมอ๋ออันนี้มีฮอดอะนะ มีฮอดทานอาหารเด้อ
อันหนึ่งหกตั้งหลักเด้อ
ธรรมดาเด้อเอออ่าน
ต้นมักให้ตั้งหลักนี่
อ่า
เสียงหลักตลอดเลย
เสียรักตลอด ไปตั้งรักอะไรเสียรักตลอด โอ้ฉะนั้นเอาไปใส่วัดโต้ยอันอยู่หนองไฮค่ะนะ
สุดเนาะ สิแพ็ค
โมเป็นซิกแพค
ตั้งหลัก
กะใกล้ชิฮอดหนองไฮดอนกอยฮะนะมันมีอันเดียวว่าห้าน
ตั้งหลัก
เอาห้านนั้นตั้งรักว่ะตัว
แบ็คแมน
ตั้งหลักก่อน
แม่แบ็คแมน
โอ้ย
ตั้งหลักหาลาเอาไปนะ
ตั้งหลักคะแนนสดตรงตรงห้าง
เอาไปไม่ตั้งรักว่ะ
เออ
ป้าอยู่ที่ตายลงลงขั้นใดเกือบบ่ได้
แบ็คแมนนี่แบ็คแมนอยู่ลึก แบ็คแมนอยู่ลึกไปไกลสุด
เดี๋ยวผมสร้างคน
ลงขั้นใดจนบ่ได้เลย
เป็นหยังบ่ได้
เป็นเด็กค่ายร้อยเหรอ
เมาแท้เมาวะ
ด้วยด้วยเอาเครื่องไอ้นี่ไปด้วย
โอ้ยบ่ได้เงินเรา
อ๋อตัวพี่
ก็ยังบ่ได้ฮอดตัว
โอเคนี่นี่
ไปแล้วไปหมดแล้ว
ในทางหน้าอีดิ
ยังบ่ทันฮอดเทื่อ
ไปแล้วสมองสมอง
เอ้ย
เด้เด้แม่นบ่
ที่เป็นแม่น
ลุงมิ
เจ้าเมาเหรอ
บ่ได้เมา
ว่า
เมานอนหลายกว่า
มองนอนพี่
แก้วสามี
อย่าไปจากฉันได้ไหม
เออฟังโซนห้องนี่คนมักเบิ่งในโอ้
ครับผมห้องได้บ่ครับเป็นกระซิบบ่
โอ้ยลิขสิทธิ์มันยอมเลยจับบ่ได้เลย
อ่า
เรื่องแพงเนาะแพงใช้สีเขียว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ป้าสุก
โอ้ เขาก็ท่าคักขนาดเนาะ
เออ
อันเราเอง
อ่าทีเดียว
เอาอันในมือเราฝากอันในมือ
มันคือง่ายเงินเออมามาเอาอย่างมาเอามามิเอาให้ลงไปหุ้นหวะ
เออ
โอ้กูรับเบลจ้าเออ
ย้อนแล้
กูโรเบลิจา
ว
เออ กูโรเบลิจากู กูซื้อ กู กูแม่นกูซื้อหยังคนว่าดิ
เอาเห็นใครทำเอาเนาะบ่ม่วนเนาะ
ให้ให้ติ๊กเอาซาสู้แม่คือไอ้ติ๊กเดี๋ยวนะสิปืนบ่ปืนคนว่าเลย
ใส่หัวโอ้ยโย่ไอ้เตียนเลยว่ะ
เออ
ก็จิป้าก็หายแล้วกูหายแล้วว่าเลย
เออ
เบิ่งใด
เอาอันในมือ
จ้าเขาฝากเครื่อง
อ๋อ แต่อีตนซาดเนาะโทรนำเอาเท่ว่า
อืม
อันนี้ก็ที่
ใส่ไอนั่น
สิเมื่อบ่เมื่อสิเมื่อบ่เมื่อ
หากินเบียร์ผู้เดียวที่บอก
อันนี้แหละ
อ่ะปวดน้ำสาร
มองอันมองที่อันหมู่ต้ยลงมาแหกโค้งลงทางนี้เลย โอ้ลงมองนี่มันบ่เข้ามองนี่บ่รอ
พอดีพอดีซื้อเลยเนาะ
บ่บ่ลักมาลายใช่หรอเนี่ย
โอ
นี่ทางนี้เลยนี่
้
พอดีมาซื้อเนาะ
นี่บนนี้เลยนี่
โอ้มันยังเป็นห้องอยู่อ่ะ
โอ้ห้องคนอื่นละบ่นั่นกระโดดละเด้
ห้องกับข้านดอก
มีแต่พวกเมาน้ำเก๊กฮวยเมานะ
มันไผพวกนี่ใส่
ต้นเด้กับตาลเด้กับเป็นพวกกันเด้
เออเออโอเค โอเค
โอ้เจ้าคนเก่งเจ้าหัน
แม่แล้ว
โอ้มันดากินตีเสื้อคมในหนึ่ง
เส้นทางก็สิเป็นแนวนี้จนฮอดโพนม่วงเลยเนี่ย จนฮอดล่องซานเลย ถือว่าเส้นทางดีเด้ แต่ก่อนนี้จะเป็นทางแดง ลองเบิ่งสิมีสิได้เฮ็ดบ่หรือบ่ได้เฮ็ด
ลองเบิ่งสิฮอดบ้านบ่สิเนาะ
ฮอดแท้ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อล่ะ มื้ออื่นบ่ฮู้ว่าสิไปถ่ายคลิปอีหยังให้ทุกคนเบิ่งเนาะรอท่าติดตามรับชมกัน